สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านหลังเลิกงานครับ หลังเลิกงานไม่มีอะไรครับผม ก็นี่แหละ ก็จะหยิบจับอะไร พอที่จะ สานต่ออารมณ์การทำงานที่หลงเหลืออยู่ เป็นชุด ฉมวกดำน้ำยิงปลา นี่เลย ลูกฉมวกตัวนี้ 6 มิลนะครับ เดิมทีผมใช้อยู่4 มิล ไม่ถึง 5 มิล แต่ ลูกฉมวกตัวนี้สามารถใช้กับตัวฉมวกเดิมของผมได้ ก็คือตัวฉมวกเดิมของผมเนี่ยสามารถจับได้ถึง 6 มิลครับ 6 มิล 8 มิลนี่จับไม่ได้ สุดอยู่ที่ 6 มิล ส่วนชุดไกนะครับ ชุดไกตัวนี้เป็นของช่างวิโรจน์ สวยงามครับ เนี่ย โอเค ก็ เดี๋ยวเราหาโอกาส ขึ้น ตัวฉมวกให้แล้วเสร็จ เดี๋ยวเราไปทำการทดลองใช้งานใต้น้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้รับชมกัน หลังขึ้นฉมวกอะไรให้แล้วเสร็จก่อน โอเคครับ